เอกภพหรือจักรวาล ในทางภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Universe คือระบบที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติ ข้อมูลสำคัญของเอกภพคือเส้นสเปกตรัมของการขยายตัวของเอกภพ เราทราบแล้วว่าเอกภพคือแหล่งรวมทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติ รวมทั้งที่ว่างหรืออวกาศด้วย นักดาราศาสตร์ต่างได้ศึกษาเส้นสเปกตรัมจากธาตุที่อยู่ในดาราจักรแล้วพบว่า เส้นเลื่อนไปทางแดงหรือทางความถี่ต่ำแสดงว่าดาราจักรกำลังเคลื่อนที่ออกห่างไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดปัญหาข้อถกเถียงกันถึงลักษณะของดาราจักรและเอกภพในอดีตว่าเป็นอย่างไร จากหลักฐานทางดาราศาสตร์ในปัจจุบัน คาดกันว่าเอกภพน่าจะมีอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ พันล้านปี โดยมีกำเนิดณจุดเริ่มต้นเรียกว่าบิ๊กแบง ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของอวกาศและเวลา เอกภพจะมีรูปร่างเป็นแบบใด เมื่อโค้งไปในไฮเปอร์สเปซ เอกภพอาจมีรูปร่างจำกัดและมีขอบเขต แต่เพราะความใหญ่โตมหึมาจนรูปร่างของเอกภพนั้นยังเป็นความลับอยู่ เอกภพอาจมีรูปร่างโค้งแบบทรงกลมหรือไฮเปอร์โบลาก็เป็นไปได้ และยังซ่อนรูปร่างไว้ได้ รูปร่างที่เป็นไปได้มากมายอย่างไร้ขอบเขต ความคิดอย่างนั้นเผชิญกับนักเอกภพศาสตร์คลื่นลูกใหม่ลูเคมากล่าวว่า เอกภพไม่ได้เป็นอะไรที่ให้เราอยากเป็น แต่ยังคงมีความเป็นไปได้แบบที่สาม นั่นก็คือเอกภพเล็กมากและมีความโค้งแบน ในกรณีนี้โดนัทของโฮเมอร์เป็นรูปร่างของเอกภพ สตีเฟน ฮอว์กิง นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชั้นนำของโลก ตื่นเต้นกับทฤษฎีของโฮเมอร์ที่ให้เอกภพมีรูปร่างเหมือนขนมโดนัท และภายในไม่กี่เดือนนี้ เราก็จะได้ทราบว่าทฤษฎีของโฮเมอร์นั้นคิดถูกหรือไม่
ระบบสุริยะ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Solar System ประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ และวัตถุอื่น ๆ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ เนื่องจากแรงโน้มถ่วง ได้แก่ ดาวเคราะห์ แปด ดวง กับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหก ดวง ดาวเคราะห์แคระ สาม ดวง กับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้ว สี่ ดวง และวัตถุขนาดเล็กอื่น ๆ อีกนับล้านชิ้น ซึ่งรวมไปถึงดาวเคราะห์น้อย วัตถุในแถบไคเปอร์ ดาวหาง สะเก็ดดาว และฝุ่นระหว่างดาวเคราะห์ โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งย่านต่างๆของระบบสุริยะ นับจากดวงอาทิตย์ออกมาดังนี้คือ ดาวเคราะห์ชั้นในจำนวนสี่ดวง แถบดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่รอบนอกจำนวนสี่ดวง และแถบไคเปอร์ซึ่งประกอบไปด้วยวัตถุที่เย็นจัดเป็นน้ำแข็ง พ้นจากแถบไคเปอร์ออกไปเป็นเขตแถบจานกระจาย ขอบเขตเฮลิโอพอส เขตแดนตามทฤษฎีที่ซึ่งลมสุริยะสิ้นกำลังลงเนื่องจากมวลสารระหว่างดวงดาว และพ้นไปจากนั้นคือย่านของเมฆออร์ต
ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย และดาวหาง ล้วนแล้วแต่โคจรรอบดวงอาทิตย์ทั้งสิ้น ดวงอาทิตย์ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนอยู่ร้อยละ เจ็ดสิบสี่ โดยมวล ฮีเลียมร้อยละ ยี่สิบห้า โดยมวล และธาตุอื่นๆในปริมาณเล็กน้อย ดวงอาทิตย์จัดอยู่ในสเปกตรัม จี สอง วี ซึ่ง จี สอง หมายความว่าดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เคลวิน ประมาณ ห้าพันห้าร้อยสิบห้า องศาเซลเซียส หรือ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ ดวงอาทิตย์จึงมีสีขาว แต่เห็นบนโลกเป็นสีเหลือง เนื่องจากการกระจายของแสง ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของดาราจักรทางช้างเผือกเป็นระยะทางโดยประมาณ สองหมื่นหกพัน ปีแสง ใช้เวลาโคจรรอบดาราจักรประมาณ สองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านปี มีอัตราเร็วในการโคจร สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อวินาที หรือ หนึ่ง ปีแสงทุกๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
ดาวพุธ คือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า เท่าของมวลโลก ดาวพุธไม่มีบริวารของตัวเอง สภาพพื้นผิวนอกเหนือจากหลุมบ่อจากการปะทะ ก็จะเป็นสันเขาสูงชัน ซึ่งอาจจะเกิดในช่วงยุคการก่อตัวในช่วงเริ่มแรกของประวัติศาสตร์ ชั้นบรรยากาศของดาวพุธเบาบางมากจนแทบเรียกว่าไม่มีบรรยากาศ ประกอบด้วยอะตอมที่ถูกลมสุริยะพัดพาขับไล่ไปจนเกือบหมด แกนกลางของดาวเป็นเหล็กที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่ ต่อมาเป็นชั้นเปลือกบางๆ ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ทฤษฎีเกี่ยวกับชั้นเปลือกของดาวจำนวนหนึ่งอธิบายถึงชั้นผิวรอบนอกที่ถูกฉีกออกด้วยการปะทะครั้งใหญ่ บ้างก็ว่ามันถูกกีดกันการพอกรวมของชั้นผิวเนื่องจากพลังมหาศาลของดวงอาทิตย์อันเยาว์
ดาวศุกร์มีขนาดใกล้เคียงกับโลก เป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้า เท่าของมวลโลก และมีลักษณะคล้ายโลกมาก มีชั้นเปลือกซิลิเกตอย่างหนาปกคลุมรอบแกนกลางของดาวซึ่งเป็นเหล็ก มีชั้นบรรยากาศและหลักฐานแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาภายในของดาว ทว่าดาวศุกร์แห้งกว่าโลกมาก ชั้นบรรยากาศของมันก็หนาแน่นกว่าโลกถึง เก้าสิบ เท่า ดาวศุกร์ไม่มีบริวารของตัวเอง กล่าวได้ว่าดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดด้วยอุณหภูมิพื้นผิวที่สูงกว่า สี่ร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นผลจากปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในชั้นบรรยากาศ ในปัจจุบันไม่มีการตรวจพบการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาใหม่ๆบนดาวศุกร์อีกแล้ว แต่ดาวศุกร์ไม่มีสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเองที่จะช่วยป้องกันการสูญเสียชั้นบรรยากาศ ดังนั้นการที่ดาวศุกร์ยังรักษาชั้นบรรยากาศของตัวเองไว้ได้จึงคาดว่าน่าจะเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ
โลก เป็นดาวเคราะห์ที่ค่อนข้างใหญ่และมีความหนาแน่นมากที่สุดในกลุ่มดาวเคราะห์ชั้นใน เป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่พบว่ายังมีปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอยู่ และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวเท่าที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิต โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีน้ำมาก เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากกลุ่มดาวเคราะห์ใกล้โลกทั้งหมด และยังเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่ยังมีการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกอยู่ ชั้นบรรยากาศของโลกค่อนข้างจะแตกต่างกับดาวเคราะห์ดวงอื่น เนื่องจากการที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในบรรยากาศจึงมีออกซิเจนอิสระอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โลกมีดาวเคราะห์บริวารหนึ่งดวง คือดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์บริวารขนาดใหญ่เพียงดวงเดียวในเขตระบบสุริยะชั้นใน
ดาวอังคาร มีขนาดเล็กกว่าโลกและดาวศุกร์ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด เท่าของมวลโลก มีชั้นบรรยากาศเจือจางที่เต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ พื้นผิวของดาวอังคารระเกะระกะด้วยภูเขาไฟจำนวนมาก เช่น โอลิมปัสมอนส์ และหุบเขาลึกชันมากมายเช่น วาลเลสมาริเนริส แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ สีของดาวอังคารที่เราเห็นเป็นสีแดง เป็นเพราะสนิมที่มีอยู่ใต้พื้นดินอันเต็มไปด้วยเหล็ก ดาวอังคารมีดวงจันทร์บริวารขนาดเล็กสองดวง คือ ไดมอส กับโฟบอส ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่บังเอิญถูกแรงดึงดูดของดาวอังคารจับตัวเอาไว้